สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ กะแม่เพ็ญได้ลงแนวทางของสี่เซียนสี่อาจารย์ให้ไปแล้วเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเพื่อที่จะมาสรุปแนวทางฮานอยวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 2567 เนาะ ให้กับ FC ทางช่องค่ะเนาะ ของทุกๆอาจารย์ของทุกๆสำนักเนาะค่ะ สรุปแนวทางฮานอยให้เนาะวันนี้เนาะ ส่วนของปู่ 40 บ่ได้เด้อค่ะ จักเป็นหยังเนาะ เพิ่นบ่ค่อยส่งมาให้ช่วงนี้ เพิ่นอาจจะติดกิจติดงานเพิ่นก็ได้เนาะ นี่ค่ะ เอา ผู้ใดมักแนวทางที่แม่เพ็ญสรุปให้ฮานอยวันนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ แล้วเข้ามาให้กำลังใจทุกๆเซียน ทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อเนาะค่ะ มาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าไปสรุปแนวทางฮานอยวันนี้ ผลงานเมื่อวานนี้ลาวพัฒนา เลขสามตัวบนออก 999 เนาะค่ะ สี่ตัวออก 7999 โอ้ย หมดกัด แล้วก็สองตัวบน 99 สองตัวล่างก็ 79 เนาะ FC เนาะ มาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกค่ะ ของสุดใจพารวย เมื่อวานนี้ลาวพัฒนาให้วิ่งรูด 4 กับ 7 เน้นที่ 7 เนาะ แต่ 7 มานะ 7 มา แต่ว่าจับคู่ชุดเน้นบ่เข้าเนาะ กะ 79 ชุดเลขวินมาด้วยกันเนาะ ชุดเลขวินมีอยู่เนาะ ส่วนของเจ๊หมวย กทม. ให้มางวดแรกเนาะ บ่เข้าค่ะเนาะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูด 2 กับ 3 บ่มาเนาะ แต่ว่าตัวประกบมานำกันก็คือ 79 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ มา 79 ค่ะ จับคู่มี 79 เด้อค่ะเนาะ 79 ล่างค่ะ ของอาจารย์ไสว ลาวพัฒนาเข้าสองงวดติดกันแล้วเนาะ งวดก่อนก็เข้าที่ 34 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ ลาวพัฒนาเมื่อวานนี้วิ่งรูด 9 กับ 0 9 มาเนาะ 9 มาบนและล่าง แล้วก็จับคู่เข้าที่ 99 บนน้อย บนของลาวพัฒนาเนาะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคเข้าที่ 99 เด้อค่ะเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ เข้าบนค่ะ ลาวพัฒนา ส่วนของแม่ริ้ว 5 กับ 7 7 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ FC เนาะ นี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพลาวพัฒนาวิ่งรูด 9 กับ 2 9 มาจับคู่เข้าที่ 97 หรือว่า 79 ตัวกลับเนาะ ของตาปากน้ำโพก็เข้าเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เข้าหลายๆสำนักเลยเนาะ คัน FC ทางช่องซ่างเบิ่งเนาะ เอาหลายๆอาจารย์หลายไปเทียบใส่กันเนาะ 97 จะมาตรงกันหลายแฮงค่ะเนาะ นี่ค่ะ 97 79 เนาะ ของตาปากน้ำโพก็เข้า ส่วนเลขเขาฝากมาให้มา 1 กับ 2 บ่เข้าค่ะ เอา ได้ผลงานของลาวพัฒนาแล้ว แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เนาะ ว่ามีของไผแน่เข้าแน่บ่เข้าแน่ ก็เห็นนำกันไปแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งผลฮานอยกันต่อเลยค่ะ ผลฮานอย นอยพิเศษบนออก 292 ล่างออก 97 นอยปกติบนออก 857 ล่างออก 13 นอย VIP บนออก 065 ล่างออก 98 เนาะ มาเบิ่งค่ะ ผลงานเจ้าแรกก็คือของเลขมีที่มาเมื่อวานนี้ เลขมีที่มาได้มาเนาะ เน้นที่ 6175 ก็มาด้วยกันจริงๆ ด้วยเนาะ ก็คือ 65 นอย VIP และ 7557 นอยปกติเข้าสองนอยเนาะ ส่วนลาวบ่เข้าออกตัวกลับก็คือกลับหัวเนาะ 9779 เนาะ นี่ค่ะ 6 เป็น 9 ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ฮานอยรวมให้วิ่งรูด 7 กับ 0 7 มาจับคู่เข้าที่ 75 หรือว่า 57 นอยปกติเข้าหนึ่งนอยเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ ส่วนฮานอยแยกค่ะ ฮานอยแยกนอยพิเศษ ให้รูด 7 กับ 0 7 มา แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนนอยปกติรูด 7 กับ 0 มาที่ 7 จับคู่เข้าที่ 75 หรือว่า 57 เนาะ นอยปกติจับคู่เข้าค่ะ ส่วนนอย VIP 8 กับ 1 มาที่ 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ ส่วนของแม่ริ้วฮานอยเมื่อวานนี้ 7 กับ 8 มาทั้งสองตัวเลยเนาะค่ะ FC แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ของอาจารย์ต้อยนำโชค วิ่งรูด 7 กับ 8 มาตรงกันกับของแม่ริ้วเมื่อวานนี้มาทั้งสองตัวคือกันเลยเนาะ แต่ว่าจับคู่เข้าที่ 65 นอย VIP เนาะค่ะ นี่ค่ะ 65 นอย VIP ส่วนตัวประกบหรือว่าเลขวินมานำกันก็คือ 57 เนาะ 57 ค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคก็เข้านะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้ เข้านอย VIP ส่วนของอาจารย์ไสว ฮานอยรวมให้ 0 กับ 3 3 มาค่ะ จับคู่เข้าที่ 3113 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนตัวประกบมาด้วยกันก็คือ 29 หรือว่า 92 แล้วก็ 79 หรือว่า 97 เนาะ นี่ค่ะ ตัวประกบก็มานำกันสองคู่เนาะ อาจารย์ไสวเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเหนื่อยเนาะ เหนื่อยเนาะ บ่ว่าแต่ผู้หนุ่มผู้น้อย บ่ว่าแต่ผู้ใดเนาะ ก็เหนื่อยอีหลีนั่นแหละค่ะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะ เพิ่นว่าตาก็เบิ่งบ่ค่อยเห็น ก็แม่นหยัง ก็เมื่อยเนาะ ก็เพิ่นว่าถ้าว่าบ่เห็นส่งเลขให้ก็ถือว่าหมดแรง เพิ่นว่าเมื่อยแฮงเนาะ ก็สู้ๆ ไปนำกันเด้อเนาะค่ะ เข้ามาให้กำลังใจอาจารย์ไสวด้วยเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกินเนาะ เฮ็ดให้สุขภาพร่างกายมันอ่อนเพลีย ผู้ใดก็บ่มีกำลังใจสิเฮ็ดหยังเนาะ ฮ้อนหลายกันเนาะค่ะ FC เอามาต่อของสุดใจพารวย สุดใจพารวยให้มาวิ่งรูด 3 บนล่างมาเนาะ 3 มาก็คือ 13 แต่ว่าจับคู่บ่มี 13 จับคู่เน้นมี 97 เข้านอยพิเศษเนาะค่ะ ตรงๆ และ 98 ล่างนอย VIP ตรงๆ 97 ก็ล่างนอยพิเศษเนาะ ตรงๆ คือกันค่ะ แล้วก็ 31 13 มาด้วยกันเนาะ นี่ค่ะ FC ของสุดใจพารวยก็เข้าสองนอยนะเมื่อวานนี้ อ้าว ได้ผลงานของแต่ละเซียน แต่ละอาจารย์ แต่ละสำนักไปแล้ว มาเบิ่งแนวทางของวันที่ 4 กันต่อเลยเนาะ วันนี้ขอให้ปังๆ กันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ด้วยเนาะ เผื่อเพิ่นเห็นคอมเมนต์มา เพิ่นก็จะดีใจ มีกำลังใจสู้ต่อค่ะ FC เอาเจ้าแรกค่ะ วันที่ 4 พฤษภาคม 2567 เนาะ ฮานอยวันนี้ของสุดใจพารวยวิ่งรูด 4 เม็ดเดียวค่ะ เลขวินก็จะมี 41 41 80 79 2 เนาะ จับคู่ก็จะมี 41 48 40 17 18 19 00 01 02 นี่ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ของสุดใจพารวยวิ่งรูดบนล่าง 4 เม็ดเดียวเนาะ แล้วก็เลขวินมี 41 80 79 2 จับคู่ 41 48 40 17 18 19 แล้วก็ 00 01 แล้วก็ 02 เนาะค่ะ FC เนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อเลขมีที่มามื้อนี้ค่ะ วันนี้เลขมีที่มาได้มา 196 169 เม็ดเดียวเนาะ 169 เม็ดเดียว จับคู่ 16 19 69 99 และ 66 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยและเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มามื้อนี้ได้มาค่ะ 169 เม็ดเดียว จับคู่ออกมามี 16 19 69 99 66 ค่ะ ค่ะ ได้แล้วเนาะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของสุดใจพารวยและเลขมีที่มา เตรียมตัวไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อของตาปากน้ำโพค่ะ ตาปากน้ำโพ ว้าย ลูกชิ้น นี่ค่ะ ลูกชิ้นออกจากโซ่ พ่อผูกโซ่ มันจะไล่ไก่ <laughs> ลูกชิ้นมันจะไล่ไก่ คำแพงไปถอดโซ่ให้ลูกชิ้นหน่อยสิ ทำได้ไหม มาเบิ่งของตาปากน้ำโพต่อเลยค่ะ นอยแยกค่ะ ฮานอยแยก นอยพิเศษตาให้มารูด 7 กับ 0 เนาะ จับคู่ 77 70 07 แล้วก็ 00 นอยปกติรูด 3 กับ 6 จับคู่ 30 33 60 63 นอย VIP รูด 5 กับ 8 จับคู่ 57 50 87 แล้วก็ 80 เนาะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่าง นอยพิเศษรูด 7 กับ 0 จับคู่ 77 70 07 00 นอยปกติรูด 3 กับ 6 จับคู่ 30 33 60 63 นอย VIP รูด 5 กับ 8 จับคู่ 57 50 87 แล้วก็ 80 มาต่อที่ฮานอยรวม วันนี้ตาให้วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 0 จับคู่ 73 75 77 78 30 35 60 68 นะคะ FC นี่ค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพเนาะ วันนี้ให้วิ่งรูด 7 กับ 0 เด้อค่ะเนาะ จับคู่ 73 75 77 78 30 50 60 80 เด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลย มาต่อที่ของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ สู้ๆ ไปนำกันเด้ออาจารย์ไสวเนาะ อากาศร้อนก็พักผ่อนก่อนเนาะ เป็นจั่งใดเหนื่อยล้าหลายก็พักผ่อนก่อนเนาะ อย่าฝืนตัวเจ้าของ เดี๋ยวจะบ่สบายเนาะ จะสบายนะ บ่สบายหนักแล้วจะเฮ็ดให้เสียสุขภาพเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นอายุหลายแล้ว ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะ อยู่ไกลกันบ่ได้ อยู่ใกล้เที่ยวไปเบิ่งไปแยงไปดูเนาะ ก็สิได้ไปทักทายสบายดีเพิ่นเนาะ ถ้าอยู่ใกล้ อันนี้อยู่ไกลเกินเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปทางนั้นพร้อมช่วงนี้ เอา มาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 4 กับ 0 ตัวประกบก็จะมี 9 1 3 6 7 เนาะ จับคู่ 49 41 43 46 47 09 01 03 06 แล้วก็ 07 ค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้เนาะ ของอาจารย์ไสว วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 0 ตัวประกบก็จะมี 9 1 3 6 7 จับคู่ 49 41 43 46 47 09 01 03 06 แล้วก็ 07 เนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันเลยค่ะ มาต่อที่ของอาจารย์ต้อยนำโชควันนี้ ฮานอยรวมวิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 จับคู่ชุดเน้นมี 05 50 06 60 59 95 07 70 เลขวินก็จะมี 8 9 0 5 6 7 เนาะ เอฟซีเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยรวมวันนี้ของอาจารย์ต้อยนำโชควิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 จับคู่ 05 06 59 07 50 60 95 70 เลขวินก็จะมี 8 9 0 5 6 7 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจออาจารย์ได้แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อกันเลยเนาะ ฮานอยรวมของอาจารย์ต้อยนำโชคและอาจารย์ไสวได้แล้วเนาะ ไปต่อกันค่ะ สุดท้ายท้ายสุดคือของแม่หลิวจ้า มาแล้วค่ะ แม่หลิวให้มา วิ่งรูดบนล่างค่ะ 4 กับ 6 เนาะ ชุดเน้นก็มี 01 58 60 69 94 ชุดรองมี 46 47 67 และกันเบิ้ล 66 77 และ 99 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ของแม่หลิวเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 6 ชุดเน้นมี 01 58 60 69 94 ชุดรองมี 46 47 67 และกันเบิ้ลมี 66 77 และ 99 เนาะ วันนี้ขอให้ปังๆ กันทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ และกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญด้วย สิ่งใดที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้อง บ่งามหูงามตา แม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยนำ แล้วก็วันนี้ขออวยพรให้ทุกท่านจงรวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันเนาะค่ะ กับสามแนวทางเนาะ กับทุกแนวทาง บ่ว่าแต่สามแนวทางเนาะ ผู้ใดหยิบจับไปซื้อตัวใดก็ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ